สวัสดีครับ พี่น้อง ที่น่าฮักแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็ผมก็หันเป็นกล้วยเนาะ แต่ต้นมันเป็นจะได ก็ นี่ กล้วยอย่างนี้ ต้นใหญ่ขนาด แต่มันก็บ่สูงเนาะ อืม ยังบ่เคยหันเลยนะกล้วยแบบนี้เนาะ ใครรู้จักช่วยคอมเมนต์ให้ตัวนะครับเด้อ ว่ามันเป็นกล้วยอย่างเนาะ อืมปกติกล้วยจะเป็นประมาณนั้นเนาะ อืม แต่อันนี้ <laughs> ต้นใหญ่ขนาดเลยเนาะ แล้วก็ บ่หันมีหน่อออกมาตัวเนาะครับเนาะ หันมีหน่อออกมาตัว มันมีแต่กาบเนาะครับเนาะ เอ๊ กล้วยอย่างวะ ใหญ่ขนาดเลยเนาะ พอก็หันมันเป็นกล้วยนั่นนะ <laughs> กล้วยอะไรอย่าง งงกับกล้วยตัวนี้เนาะ อืม ก็ถ้าใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์ให้ตัวนะครับเนาะ ผมยังงงกับกล้วยตัวนี้อยู่ ต้นต่ำน้อยเดียวเนาะแต่ต้นใหญ่ขนาดเลย กาบมันใหญ่มากดูสิ โอ้โห นี่ น่าจะหลายปีแล้วนะนี่ ดูสิ ใบแข็งด้วย นะ ใบแข็งแข็ง ใบใหญ่ด้วย โอเคนะครับเนาะ ถ้าใครรู้จักจะได้ก็ คอมเมนต์มาบอกตัวนะครับเลย เนาะ คนเฒ่าบอกหูเรื่องนะนี่ อืม กำลังเพิ่งเคยหันครั้งแรก ต้นใหญ่ขนาดเลย เนาะ มันมีต้นแห่งต้นกันมันมีแห่งต้นหนึ่ง ต้นนี้จะอยู่ในที่รกๆหน่อย บ่ค่อยหันต้นมันเนาะ มียอดออกมาตัวเอง มีอยู่สองต้นนะครับเนาะ อ่าโอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ จะได้ ก็ฝากกับพี่กับน้องตัวเนาะ ใครหูจักก็คอมเมนต์มาบอกให้คนเฒ่าตัวเนาะ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับเนาะ ก็เป็น กำลังอกกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบายเนาะ